สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะพาทุกคนมาหาหินสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ เพื่อนำไปใช้ในการเปิดประตูซื้อเบ็ดใหม่ล่าสุดเลยนะคะทุกคน อยากจะบอกว่า อืม พี่ก็ยังเก็บตังค์ไม่ได้หรอกทุกคน <laughs> แต่พี่ย้ำเคี้ยวอ่ะคือมันฟาร์มแล้วมันเหนื่อยมันท้อก็เลยเอาเงินมาละเลงเล่นหน่อย โอเคค่ะ อย่างที่ไม่ใช่อย่างสิ พี่จะบอกว่า พี่อัพหินจนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เพิ่งจะรู้ว่าเขาให้สังเกตใน map ตรงดาวนะ ถ้ามีดาวขึ้นเปอร์เซ็นต์ในการกลายพันธุ์ของหินก็จะเยอะ แต่พี่ไม่รู้ค่ะทุกคน พี่ว่าแล้วทำไมสีน้ำเงินออกง่ายแท้ แต่สีแดงออกยากยาก ก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะมาอัพหินนะ พี่แนะนำให้เป็นดาวสีเขียวแบบนี้นะ เปอร์เซ็นต์ในการออกมันก็จะสูงนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้พี่มาที่ไม้วีเนียแล้วนะคะ เพื่อมาหาคนอัพหินนั่นเอง เอ๊ะ ขอแวะหน่อย เฮ้ย โอคาลุน โอเคค่ะทุกคน ก็ไปอัพหินกันดีกว่า สิ่งแรกที่เราต้องเตรียมคือเงินค่ะ เงินเท่านั้นค่ะทุกคน เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องใช้เงินจำนวนเท่าไหร่นะคะ นี่มาเลย และเราก็ต้องเตรียมหินนะคะจำนวนสองก้อน ตอนนี้พี่กำลังปรับกราฟิกให้มันสูงเนอะเผื่อหินติดแล้วพี่มองไม่ออกประมาณเนี้ย <laughs> ก็หินสองก้อนนะคะ เราก็เลือกของเราเลย พี่ก็อัพกดอัพเหมือนอัพปลาทั่วไปเลยค่ะ ครั้งละสี่ร้อยห้าสิบนะคะ เราก็กดเลือกอัพไปเลย ก็อัพไปเรื่อยๆนะ ก็เปอร์เซ็นต์การติดคือออกยากมาก แต่พี่ว่าพี่โชคดีนะ พี่ไปดูแล้วพี่ก็อ่านคอมเมนต์ในแอปดำนะ เขาก็แบบว่าบางคนห้าแสนแล้วก็ยังไม่ออก บางคนแบบหมดไปเยอะมากก็ยังไม่ออก พี่ถือว่าพี่โชคดีนะคะ เพราะพี่มีเงินอยู่ห้าห้าแสนสามนะตอนแรกห้าแสนสามพี่แล้วพี่ก็เหลือสี่แสนกว่าแปลว่าพี่หมดประมาณแสนอ่ะแสนเดียวอ่ะทุกคน ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ นี่นะคะ พี่ก็อัพไปเรื่อยๆนะ อัพไปอัพไปกดไปอย่างเดียวคือ น้องๆต้องทำใจว่ามันไม่ได้ออกง่าย <laughs> มันไม่ได้ออกง่ายขนาดนั้นนะทุกคน ทุกคนต้องมีเงินเยอะๆ เตรียมเงินไว้เยอะๆนะคะ เราก็กดไปเรื่อยๆนะคะ ก็พี่ก็กดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพี่ก็ขอเร่งความเร็วคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ บอกต่อนะคะว่าต้องเป็นดาว ดาว เพราะว่ามัน save เงินเราไปได้เยอะมากๆค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็กำลังเป็นช่วงที่พี่กดไปเรื่อยๆนะ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ และพี่ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยค่ะจำนวนเงินที่พี่หมดไปนี่เลยค่ะ หนึ่งหมื่นสามพันห้าสิบ นะคะ อย่างที่พี่ขึ้นโชว์เลย พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้วยความที่พี่ไม่รู้ด้วยแหละ คิดว่าอุ๊ยมันออกง่าย แปลว่าวันนี้เรามีดวง เราก็ทำการสุ่มต่อเลยค่ะ เพื่อจะเอาสีแดงให้ได้นะคะ แต่แต่มันไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยสิทุกคน สีแดงออกยากมาก พี่ก็ไม่ย่อท้อนะ พี่ก็อัพไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็อัพอัพอัพจนแบบว่ามีการแบบหยุดอัพ <laughs> แล้วก็มาอัพใหม่ เมื่อวานเนี้ยทุกคน คือแบบว่ามันไม่ได้สักที ไม่รู้จะทำไงให้ได้นะ เปลี่ยนห้องก็แล้ว มีการเปลี่ยนห้องด้วยนะทุกคน คือเป็น เป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงไม่รู้อ่ะ คือแบบว่ามันย่ำเขี้ยวแล้วทุกคน คือแบบก้อนแรกเราออกง่ายนะ ก้อนสองก็แบบว่า เออ เราเตรียมเงินมาห้าแสนแล้วเราทำ เราทำใจไว้แล้วทุกคนว่าหินห้าแสนก็โอเคได้ประมาณนี้ เราจะได้รู้ด้วยว่าเงินของเราอ่ะที่ต้องเตรียมซื้อเบ็ดจริงๆเท่าไหร่ ก็เลยเตรียมหินไว้ก่อนค่ะ แล้วเรารู้แล้วว่าเราหมดหินไปเท่าไหร่ แล้วเราก็ไปเก็บเงินเพิ่ม เพื่อจะมาซื้อเบ็ดนั่นเองค่ะ จุดประสงค์คือเราต้องการเบ็ดเท่านั้น แต่เรามานั่งสุ่มหิน อะไรก่อน โอเคนะคะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะให้ดูเลยนะ พี่ได้สีแดงแล้วเป็นยังไง นี่ค่ะก็จะรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะคะ หินแดงพี่หมดไปที่ แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ พี่ว่าถ้าน้องๆใจเย็นๆหน่อยนะ พี่ว่าเราพึ่งดาวดีกว่านะคะ อย่าเอาความย่ำเคี้ยวแบบพี่เลย <laughs> รวมทั้งหมดนะคะ สองก้อน พี่หมดเงินไปจำนวน เก้าหมื่นสี่พันห้าร้อย นะคะ ส่วนจำนวนที่สุ่มนะคะ สองร้อยสิบ ครั้งค่ะ ถือว่าไม่เยอะนะ <laughs> ถือว่าไม่หมดแสน แปลว่าพี่ยังโชคดีอยู่ แล้วตอนนี้พี่ก็รู้แล้วนะคะ ว่าพี่ต้องเตรียมเงินอีก สามแสนกว่า งั้นพี่ขอตัวไปฟาร์มเงินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ